สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสถานีธรรม สถานีแห่งจริยธรรมของตำรวจไทยค่ะ กับดิฉันจิลาวัลย์สุเสตานนท์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงประวัติของวันลอยกระทงค่ะ ซึ่งมักจะจัดกันในคืนวันเพ็ญเดือน 12 นะคะ เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ประวัติวันลอยกระทงนั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันลอยกระทงเป็นอีกวันสำคัญของประเพณีไทย ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติไทย และวันลอยกระทงในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 วันลอยกระทงเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา สำหรับประเทศไทยได้จัดให้มีประเพณีลอยกระทงในทุกพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์และความน่าสนใจแตกต่างกันไป ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีโบราณของประเทศอินเดียที่ประเทศไทยได้รับเข้ามาปฏิบัติ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเริ่มปฏิบัติมากันตั้งแต่เมื่อไหร่ โดยจากข้อมูลบางส่วนที่ปรากฏได้ระบุไว้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยครั้งสุโขทัยเป็นราชธานี โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสันนิษฐานว่าเดิมทีประเพณีนี้จะเป็นพิธีของพราหมณ์ที่กระทำเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าทั้งสามคือ พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้ยึดถือตามแนวทางพระพุทธศาสนา โดยมีการชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระจุฬามณีในชั้นดาวดึงส์ และมีการลอยโคมเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐาน ณ หาดทรายแม่น้ำนำทา เป็นแม่น้ำที่อยู่คู่ขนานกับทิวเขาวินไทย ที่ไหลลงสู่ภาคตะวันตกของอินเดีย ประเพณีลอยกระทงนอกจากจะเป็นประเพณีที่มีคุณค่าต่อพระแม่คงคาแล้ว ประเพณีนี้ยังมีคุณค่าต่อครอบครัวชุมชนสังคมและศาสนาด้วย เช่น ทำให้สมาชิกในครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน ทำให้ชุมชนได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงาน ถือว่ามีส่วนช่วยสืบทอดพระศาสนาสืบไป
และในวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปฟังธรรมเทศนาดีๆที่ให้ข้อคิดแก่การดำรงชีวิต ถ้าพร้อมกันแล้วไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการ สถานีธรรม สถานีโทรทัศน์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ รายการ สถานีธรรม ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ก็หมายความว่า เราท่านทั้งหลาย ก็จะได้รับฟัง ธรรมะ ข้อคิดสะกิดใจต่างๆที่จะนำไป ปรับประยุกต์ใช้ ให้เหมาะสม กับการดำเนินชีวิตของเราท่านทั้งหลาย เพราะว่าการฟัง ธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะต้องฟังบ่อยๆเมื่อฟังบ่อยๆแล้ว สิ่งที่จะเกิดตามมานั่นก็คือปัญญา ดังคำที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า สุดสูสังละพเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เพราะว่าในสภาวะธรรมของแต่ละคนแต่ละท่าน เมื่อประสบปัญหาในชีวิตต่างๆเมื่อได้ฟังข้อคิด หรือว่าน้อมใจ ไปในธรรมะ ที่พระท่านได้ บรรยายออกมานั้น บางครั้งมันก็เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาชีวิต ของเราท่านทั้งหลายได้เช่นเดียวกัน และยิ่งในช่วงนี้ เป็นช่วง ของ วันออกพรรษา แล้วก็ใกล้สิ้นปี สิ่งที่เราท่านทั้งหลาย ที่เป็นพุทธศาสนิกชน จะได้พบปะเจอกันอยู่บ่อยๆนั่นก็คือในแต่ละวัด แต่ละสถานที่ทั้งในกรุงเทพก็ตาม ต่างจังหวัดก็ตาม ล้วนแต่ มีงานบุญด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น1 เดือน หลังจากออกพรรษาจนถึงวันลอยกระทง ก็เป็นบุญกฐิน หรือหลังจากบุญกฐินไปแล้ว ก่อนที่จะสิ้นปี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการจัดผ้าป่า นี่ก็เป็นงานบุญงานกุศลเช่นเดียวกัน ดังนั้น ธรรมบรรยายในวันนี้ที่จะนำมากล่าว ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ก็จะเป็นเรื่อง การเชิญชวนการทำบุญ การเชิญชวนการทำบุญนั้นเป็นอย่างไร มีกล่าวไว้ ในหนังสือธรรมบท ว่าการเชิญชวนการทำบุญนั้น ท่านกล่าวว่ามีลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่ง ท่านเรียกว่า ทำบุญด้วยตนเองด้วย และชักชวนผู้อื่นทำบุญด้วย นี่เป็นลักษณะที่หนึ่ง เราท่านทั้งหลายก็จะเห็น บางทีมีคนมาชวนทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ คนชวนก็ทำด้วยตัวเอง สละทรัพย์ของตนเองด้วย ชักชวนบุคคลอื่นให้ร่วม ตามแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนแต่ละท่านด้วย นี่ก็เรียกว่าเป็นกายสามัคคีของหมู่ชน การทำอย่างนี้ท่านบอกว่า ใครก็ตามที่ทำบุญด้วยตนเองก็ดี และก็ชักชวนบุคคลอื่นก็ดี อานิสงส์นั้นท่านได้สองต่อ ต่อที่หนึ่งนั้นก็คือเมื่อทำด้วยตนเอง เกิดในภพใดชาติใด ก็จะเป็นคนที่เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์มรดก นะเรียกว่าบางคนอาจจะ เกิดมาบนกองเงินกองทอง เกิดมาในฐานะ ในบ้านที่มีฐานะร่ำรวย นั่นก็เพราะบุญเก่าที่ได้อบรมสั่งสมมาในเรื่องของการทำบุญด้วยตนเอง อีกประการหนึ่งก็คือเมื่อเราชักชวนบุคคลอื่น เกิดภพใดชาติใดก็จะเป็นคนที่เพียบพร้อมไปด้วยบริวาร อาจจะเป็นคนที่มี ญาติสหาย ญาติสนิทมิตรสหายเยอะ หรือว่าไปที่ใดก็มีคนรู้จักมาก ดังนั้นเมื่อเป็นคนที่ มีคนรู้จักมาก ไปที่ไหนใครก็รัก จะไปที่ไหนก็สะดวกสบาย มีคนช่วยเหลือ มีคนคอย ดูแล นั่นก็เพราะว่าอานิสงส์แห่งการชักชวนบุคคลอื่นนั้นทำบุญร่วมกับตน นี้ลักษณะที่หนึ่ง ลักษณะที่สอง ตนเอง ไม่ได้ทำบุญแต่ว่าชักชวนบุคคลอื่นทำบุญ นี้ก็มีอานิสงส์แตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน เมื่อตนเอง เอาแต่ชักชวนบุคคลอื่น แต่ว่าไม่ได้ ออกกำลังทรัพย์ ในการร่วมบุญร่วมกุศลใดๆมันก็มีอานิสงส์เฉพาะทาง ก็คือเมื่อเราไม่ได้ทำบุญด้วยกุศลด้วยทรัพย์ของตนเอง เกิดชาติหน้าฉันใดท่านก็บอกว่าเป็นคนที่อาภัพเรื่องทรัพย์ เป็นคนมีทรัพย์น้อย เพราะว่าไม่ได้ทำบุญกุศลไว้แต่เดิมนั่นเอง ในเรื่องของการสละทุนทรัพย์ แต่จะเป็นคนที่มากไปด้วยบริวาร เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมาก เป็นผู้ที่มีญาติสนิทมิตรสหายมาก นั่นก็เพราะว่าอานิสงส์ ของการชักชวนบุคคลอื่น มาร่วมทำบุญทำกุศล ในกองบุญกองกุศลที่ตนเองรับผิดชอบ นี้ก็อานิสงส์ของ ลักษณะที่สอง ส่วนลักษณะที่สาม ตนเองก็ไม่ทำ ชักชวนบุคคลอื่นก็ไม่ได้ชักชวน อานิสงส์ก็เกิดเช่นเดียวกันท่านทั้งหลาย แต่ก็คงจะเป็นไปในทางที่ไม่ดี เพราะว่า เมื่อตนเองไม่ได้ทำ เกิดชาติหน้าฉันใด ก็เป็นคนที่ขาดแคลนเรื่องทรัพย์มรดกเป็นอย่างยิ่ง เราจะเห็นได้ว่า ในปัจจุบันนี้ คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย คนที่ไม่มีบ้าน ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นเพราะบุญกรรมที่ได้กระทำมา เมื่อไม่มีที่อยู่อาศัย เมื่อไม่มีบ้าน ไม่มีทรัพย์สินมรดก ในทางพระพุทธศาสนา ก็จะบอกว่าเป็นผลของการที่ไม่ได้อบรมสั่งสมในเรื่องของบุญกุศลในส่วนนี้ ไม่ได้ทำทานด้วยตนเอง ไม่ได้สละทรัพย์ของตนเองเพื่อการทำบุญทำกุศล ก็จึงไม่มีทรัพย์ติดตัวมา หรือเกิดมาก็ไร้ทรัพย์ และก็เมื่อไม่ได้ชักชวนบุคคลอื่น ร่วมบุญไปกับตนด้วย ก็ทำให้เกิดมานั้นไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีเพื่อนฝูงบริวาร นะจะมีก็น้อยเต็มที เวลาตกทุกข์ได้ยาก ก็ไม่มีใครคอยช่วยเหลือ ไม่มีใครคอยที่จะยื่นมือเข้ามา ช่วย แก้ไขปัญหาต่างๆได้ เหมือนอยู่ตัวคนเดียว นี่ก็เพราะว่าบุญที่ไม่ได้อบรมสั่งสมมาในเรื่องของการทำบุญร่วมกับคนอื่นนั่นเอง และประการสุดท้ายลักษณะที่สี่ ตนเอง ก็ ทำบุญด้วย แล้วก็ นะ ชักชวนทำบุญด้วยตนเอง แต่ว่าไม่ได้ชักชวนบุคคลอื่น ทำแต่ผู้เดียว คนอื่นก็ไม่ได้ชักชวน เกิดมาชาติหน้าฉันใดก็เป็นคนที่มีทรัพย์มีมรดก แต่ว่า ไม่มี เพื่อนไม่มีญาติสนิทมิตรสหายเพราะทำด้วยตัวคนเดียว นี้ก็เป็นลักษณะของการเชิญชวนการทำบุญ ดังนั้นถ้าเราท่านทั้งหลาย นำทั้ง4ประการนี้4ลักษณะนี้ลักษณะที่1ก็คือ ตนเองทำบุญด้วยชักชวนบุคคลอื่นด้วย ประการที่2ตนเองไม่ได้ทำและก็ไม่ได้ชักชวนบุคคลอื่น ประการที่3ตนเองไม่ได้ทำแต่ว่าชักชวนบุคคลอื่น และประการที่4ตนเองทำแต่ว่าไม่ได้ชักชวนบุคคลอื่น ก็จะมีอยู่4ลักษณะ4ประการนี้ด้วยกัน เมื่อนำมาปรับเข้ากับชีวิตในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงใดก็ตามที่เป็นเรื่องของ การทำบุญทำกุศล ก็ให้เรานั้นเลือกนะที่จะ ทำใน4ลักษณะนี้ลักษณะใดลักษณะหนึ่ง เพราะว่าอานิสงส์แห่งการทำนั้นก็ย่อมแตกต่างกันไป แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ก็ต้องคิดพิจารณา ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเดือดร้อนเราหรือไม่ และเมื่อไปชักชวนบุคคลอื่นนั้นเขาได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเราหรือไม่ ท่านจึง กล่าวเอาไว้เป็นแนวคิดอย่างนี้ว่า สิ่งใด เดือดร้อนเรา สบายเขา อย่าทำ สิ่งใด เดือดร้อนเขา สบายเรา อย่าทำ สิ่งใด เดือดร้อนเราเดือดร้อนเขา อย่าทำ สิ่งใดไม่เดือดร้อนเราไม่เดือดร้อนเขาจงคิดและจงทำ นี่เป็นลักษณะ ของการที่จะกระทำการสิ่งใดก็ตาม เมื่อเราได้นำแนวคิดตรงนี้ มาปรับประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะในเรื่องของการทำบุญก็ตาม หรือว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตก็ตาม ชีวิตของเราก็ย่อมที่จะมีความสุข เพราะว่าสิ่งใดที่เดือดร้อนเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่น ก็ไม่ควรทำ หรือว่าสิ่งใด ที่เดือดร้อนคนอื่นนะแต่ว่าเราไม่เดือดร้อน อันนี้ก็ไม่ควรทำเช่นเดียวกัน นะสรุปความง่ายๆว่าคนโบราณเขาถึงบอกว่า ถ้าจะทำอะไรก็ตาม เอาใจเขามาใส่ใจเรา เรียกว่าคิดก่อนทำนั่นเอง ต้องรู้จักคิดก่อนว่าสิ่งที่จะกระทำลงไปนั้น ส่งผลกระทบ กับตัวเราและบุคคลอื่นอย่างไร เนี่ยท่านทั้งหลาย การทำบุญในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เมื่อเรามีแนวปฏิบัติอย่างนี้แล้ว การทำบุญของเรานั้น ก็จะเป็นบุญอย่างจริงจัง เป็นบุญอย่างบริสุทธิ์ เพราะไม่เดือดร้อนตนเอง และก็ไม่ทำบุคคลอื่นให้เดือดร้อนด้วย เราท่านทั้งหลาย ที่เป็นพุทธศาสนิกชน ในยุคปัจจุบันนี้อย่างไรก็ตาม เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เราต้องปฏิบัติตนในหน้าที่ของความเป็นพุทธศาสนิกชน ให้ความอุปถัมภ์ เกี่ยวกับพระอารามต่างๆหรือว่าวัดวาต่างๆเป็นการ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา วัดวาอารามต่างๆนั้น เป็นสัญลักษณ์ของความ เป็นพระพุทธศาสนา ว่าประเทศไทยของเรานั้นยังเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาต้องช่วยกันทำรงรักษา แล้วก็เป็นประเพณีที่ดีงาม ที่ คนบรรพชนตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ ก็ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในลักษณะอย่างนี้มาโดยตลอด ซึ่งคนในยุคปัจจุบันก็ควรที่จะได้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่บรรพบุรุษของเราปู่ย่าตาทวดของเราได้ประพฤติปฏิบัติสืบกันมา อนุรักษ์ประเพณีอันดีงามอย่างนี้ไว้ เมื่อเราได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเครื่องมือในการ ขัดเกลาจิตใจ เป็นเครื่องมือในการฝึกหัดกายวาจาและก็ใจ นะของเราท่านทั้งหลาย ตลอดจนถึง ลูกหลานที่จะเป็นผู้สืบทอดเป็นผู้อนุรักษ์ดูแลประเพณีวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนานั้นให้คงอยู่ คู่กับประเทศไทย เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่น่ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลาย ต้องอยู่ในฐานะของความเป็นผู้ที่จะต้องดำเนินไปสู่ ผู้ที่ดูแลหรือว่าเป็นผู้ที่จะต้อง จัดทำในส่วนของบุญกุศลต่างๆในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ก็ขอให้ได้เอา4ประการ ไปเป็นเครื่อง ในการคิดพิจารณา เป็นหลัก เพราะชีวิตของเราถ้าดำเนินให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในหลักอยู่ในกฎในเกณฑ์แล้วไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ย่อมที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองเปรียบเสมือนกับชีวิตของเราที่จะต้องมีศีลห้าเป็นขอบเป็นกฎเป็นเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตนั่นเอง เมื่อทุกคน ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้า ซึ่งเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ความวุ่นวายในสังคม ก็จะลดน้อยลงไป ดังนั้นเมื่อ เราท่านทั้งหลาย ได้รับการบอกบุญหรือว่าได้รับการเชิญชวนให้ทำบุญ ก็ขอให้ยึด หลัก4ประการ ที่ได้อาตมาได้กล่าวไปในข้างต้น และหลักแห่งการตัดสินใจ นั่นก็คือสิ่งใด เดือดร้อนเขาสบายเราอย่าทำ สิ่งใด เดือดร้อนเราสบายเขาอย่าทำ สิ่งใด ไม่เดือดร้อนเราไม่เดือดร้อนเขา จงคิดและจงทำ นี่คือหลักแห่งการตัดสินใจในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลตลอดจนถึงการดำเนินชีวิตในแนวทางต่างๆดังที่อาตมาภาพได้ตั้งเป็นหัวข้อในเบื้องต้นที่ว่าการเชิญชวนการทำบุญก็มีลักษณะและอานิสงส์ดังที่อาตมาภาพ ได้บรรยายไปแล้วนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะบังเกิดเป็นผลเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์แก่ตัวท่านทั้งหลายผู้ชมรายการนี้ทุกท่านขอเจริญพร ขอเจริญพร พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ ขอเสนอคำว่า ปาปานังอะกะระนังสุขัง การไม่ทำบาป นำสุขมาให้ ซึ่ง เนื้อความหรือว่าคำแปลแห่งพระพุทธภาษิตนี้ ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าการไม่ทำบาปนั้นนำสุขมาให้ แต่คำว่าการไม่ทำบาป ต้องคิดพิจารณาในสองสถานด้วยกัน จึงจะบังเกิดผลแก่ชีวิตของเราท่านทั้งหลายอย่างสมบูรณ์ ประการแรกการไม่ทำบาป ในทางโลกกับการไม่ทำบาปในทางธรรม การไม่ทำบาปในทางโลกนั้น ก็คือในเรื่องของการเคารพกฎหมายกฎระเบียบของบ้านเมืองกฎระเบียบของสังคม เมื่อเราไม่ทำผิดกฎหมายกฎระเบียบ ของสังคมของบ้านเมือง ก็ย่อมที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุข เพราะไม่ต้องรับโทษไม่ต้องรับกรรมไม่ต้องรับความทนทุกข์ทรมานอยู่ในคุกตาราง นี้เป็นการไม่ทำบาป ในทางโลก ที่เห็นผลอย่างชัดเจนที่สุดเพราะเมื่อเราทำผิดกฎหมาย ก็ย่อมที่จะต้องได้รับโทษทางกฎหมายทางสังคมนั่นก็คือการจำคุกหรือว่าต้องเสียเงินเสียทองอย่างนี้เป็นต้น ประการที่สองก็คือ การไม่ทำบาปในทางธรรมนั่นก็คือเรื่องของการไม่ทำร้าย หรือว่าทำลายชีวิตซึ่งกันและกัน การไม่ ถือเอาทรัพย์ของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ให้หรือว่าการลักขโมยนั่นเองอย่างนี้เป็นต้น ก็รวมความคือการรักษาศีลห้าแต่เมื่อใดก็ตามที่มีการล่วงละเมิดศีลห้าความทุกข์ก็ย่อมบังเกิดกับตัวเรา มากน้อยตามแต่ผลแห่งการกระทำนั้น เหมือนคำที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ความชั่วน้อยๆทำบ่อยๆจะปรากฏ บางครั้ง ความชั่วหรือว่าความไม่ดีสิ่งใดก็ตามเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าทำบ่อยๆความชั่วนั้นก็ย่อมที่จะปรากฏออกมาได้ ดังนั้นเมื่อเราปรารถนาความสุข ก็จงอย่ากระทำบาป เพราะการไม่ทำบาปนั้นนำความสุขมาให้สมดังพุทธภาษิตที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นมาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วเจริญพร
การทำบุญนะคะถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะแถมยังเป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธอีกด้วยนะคะการที่เราชวนคนมาทำบุญค่ะก็ถือว่าเป็นการบอกบุญอีกอย่างหนึ่งบอกด้วยเจตนาที่เป็นกุศลนะคะก็ย่อมเป็นผลดีทั้งผู้ให้และผู้รับนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการสถานีธรรมแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะและคุณผู้ชมนะคะยังสามารถติดตามรับชมย้อนหลังที่ YouTube Channel POLICE TV by UCI ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติและบริษัท UCI Media จำกัดผู้ผลิตรายการดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ